OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มาเทียบค่าพลัง Johan Cruyff ตัวล่าสุดสไตล์ Deep นะถ้าเป็น Deep ก็จะมีแค่2เวอร์ชันว่ะ ก็จะมีตัวทีมชาติกับตัวอาเจกนี่แหละนะแล้วก็เป็นตำแหน่งเดียวกันสไตล์เดียวกัน ที่เหลือจะเป็นหน้าต่ำ hole player นะ เวอร์ชันนี้106นะครับผม สูตรก็มันก็มีหลายสูตรอะนะจริง อยู่ที่คนจะอัพจริงๆว่ะสูตรเนี่ย นะฮะ มา101ลงทีม105 105ถ้าเทียบกับตัวที่เป็นสไตล์เดียวกัน ตัวเก่ามันสู้ไม่ได้ อุ้ย103เลยนะ ตัวเก่า103เลยว่ะ นะแต่เอาจริงก็สู้ไม่ได้อยู่ดี105ไปไกลมากว่ะ นะฮะแล้วถ้าเป็นตัวก่อนอันนี้ที่เป็นตัว booster ก็คือเวอร์ชันบาซ่า แต่มันเป็น หน้าต่ำ hole player นะ แต่ตัวเก่าเนี่ยครองบอลดีกว่าค่อนข้างเยอะ นะฮะแต่ตัวล่าสุดเนี่ยได้จบสกอร์กับหาช่องเยอะเพราะว่าเป็นกองหน้าหน้าเป้า ความโค้ง หลักๆตัวเก่าคือครองบอล นะใช่ตัวเก่าคือครองบอลแบบเน้นๆเลยแต่ตัวล่าสุดเนี่ย ครองบอลสู้ตัวเก่าไม่ได้ก็จริงแต่ก็ได้จบสกอร์ ได้จ่ายบอลได้ส่งสั้นได้ความโค้งมาเยอะ speed ก็เยอะทุกอย่างคือเยอะหมด นะครับผม ไม่มีอะไรสงสัยดีน่าจะดีกว่าทุกเวอร์ชันแล้วแหละถ้ามาตรงเนี้ย <laughs> โอเค103เอ้ยโยนครับเก่าๆ103หมดเลยนะ นะฮะ ครองบอลน่ะสู้ตัว hole player ไม่ได้ แต่อย่างอื่นคือกินขาดจริง นะ Legendary เป็นตัวที่ ไม่แย่102นะครองบอลดีกว่าตัวล่าสุด นะแต่ก็นะ ถ้าเป็นหน้าต่ำเนี่ยจะครองบอลดีกว่านะถ้าเป็นหน้าเป้าก็จะมี2เวอร์ชัน นะ ก็ไม่ยากสำหรับ Johan Cruyff นะครับผมถามว่าดีกว่าทุกเวอร์ชันไหมแน่นอนดีกว่าทุกเวอร์ชันถึงแม้จะเป็นคนละตำแหน่งคนละสไตล์ก็เถอะถ้า stat โดยรวมจริงก็คือดีกว่าทุกเวอร์ชัน นะฮะ ถ้าเป็น hole player เหรอ hole player ส่วนใหญ่ไม่มีใครจับยืนหน้าเป้ามั้งใช่ไหม hole player น่าจะไม่มีใครจับยืนหน้าเป้าอาจจะเรื่องการเช็คล้ำหน้าอาจจะไม่ได้ดีเท่า goal poacher อะไรอย่างเงี้ย ก็หลายๆอย่างอะนะแต่เป็นหน้าต่ำเนี่ย hole player ก็โอเคแล้วนะครับผมแต่ถ้าเอา deep ไปยืนหน้าต่ำมันก็ไม่น่ามีนะเอาจริงก็เล่นตามตำแหน่งแหละแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นหน้าต่ำ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นหน้าต่ำเนี่ยผมจะไม่ค่อยเล่นไง ถ้าจะเล่นก็หน้าเป้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ย นะครับผม โอเค ก็ง่ายๆนะครับผม ตัวล่าสุดคือ work สุดแล้วสำหรับเวอร์ชันของ R7 แล้วก็มีหลายสูตรนะ มีหลายสูตร นะ สูตรเดิมก็ได้ สูตรนอกก็ได้ นะครับผม ได้หมด 106 ได้เหมือนกัน โยนนะครับ นะครับผม โอเค เทียบง่าย เทียบง่ายนะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผม คลิปนี้เป็นแล้ว บ๊ายบาย Let's